นะครับ วันนี้เรามาดูงานของไอ้ สถาปนิกวิศวกรรมที่ประกอบตัว chiller นะตอนนี้เอาโฟกัสตัวนี้ก่อน ตอนนี้เขากำลังจะประกอบเพจประกอบตัวเกจนะครับ เกจ high เกจ low นะครับที่เรารีวิวไปวันนั้นนะนี่ให้ดูให้ดูให้ดูนี่ครับ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ นี่ high ก็จะประมาณไอ้750 psi นะเห็นไหม นะครับ 50 53 บาร์นะหน่วยนะมี 2 หน่วยนะมีทั้ง PSI นะครับ อยู่ด้านในนะ บาร์นะครับ อยู่ด้านนอกนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีองศา C ด้วยเห็นไหม R410 เห็นไหมครับเนี่ย ดูอุณหภูมิน้ำยานะ มีทั้งแรงดัน มีทั้งอุณหภูมินะครับ low ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราติดตำแหน่งไหนติดยังไงนะ เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้เห็นไหมช่างกำลังเจาะน็อตอยู่นี่นี่นี่มาดูมาดูใกล้มาดูใกล้ไม่เป็นไรมาดูได้นี่เห็นไหมตอนนี้ช่างเจาะรูเห็นไหมครับมีรูนะครับ รูใส่น็อตนะน็อตตรงไหนล่ะเนี่ยน็อตหนึ่งตัว